ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยครับกับพี่น้องรถเครื่องเสียงนะครับ สัญญาณเติมเต็มกับ FM 108 นะครับผมรับความคมชัดได้เลยนะครับณวัดบ้านเราฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับหนุ่มหล่อสาวสวยเพื่อนๆพี่น้องๆทุกท่านครับ
ครับ
เดี๋ยวดึกๆจะพาไปขึ้นยานกันนะ
จัดไป
วัยรุ่นด้านนอกยาวไปครับวัยรุ่นสุพรรณยาวไป
ยกใหญ่ยกใหญ่ใส่ไป รีบิ
มันต่อเนื่องพี่น้องมา สุดยอดนะเอาแต่ลำใหญ่ๆเนี่ยมาจอดข้างดีเจนะโอ้โห ยาวไปยาวไปยาวไป
กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่เจมส์ด้วยนะครับสนับสนุน 4,000 บาทนะครับวันนี้
โอ้ผู้ใหญ่เกมสนับสนุน 4,000 บาททำบุญขอบคุณด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับผม ร่วมทำบุญได้เลยนะครับรายได้นะครับผม เข้าวัดทุกบาททุกสตางค์นะครับผม
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่เจนนะครับผมรวยๆครับผู้ใหญ่เจนนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่เจนบ้านสีด้วยนะครับ 4,000 บาทครับสนับสนุนร่วมทำบุญครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมยาวไปยาวไป อีกประมาณ3เพลงพักเบรกจากคนสวย
อย่าเต้นหน้าหนาวงี้แหละ เอ้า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  เนี่ยครับร่วมทำบุญได้ครับ
เบรกที่หนึ่งอยู่กับผมดีเจออฟเจ้าเก่าดีเจแฟมคนเดิมทีมงานแอบจิตกังบดแก้วจัดให้นะครับ ยิงยาวเบรกที่สองนะครับดีเจกายสุวรรณบุรีครับ เยี่ยสวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยวัยรุ่นที่นี่ด้วยนะครับผมวัยรุ่นโคกสำโรงรายงานตัวหน่อยจ้า เอาสายตื้นจ้าบ้า
ไป